ทุกชนิดจะใช้น้ำหมักได้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เหตุการณ์อันเดอร์ช็อคครับ มีเหตุการณ์กินไข่กันนิดหน่อยนะฮะ มีเพื่อนๆถามว่า เพาะปลาไม่ติดมั่งทำยังไงมั่งเนี่ยนะครับหน้าฝน มันสมควรกับการเพาะปลามากที่สุดนะครับ ก็มันเพาะง่ายนะครับอันนี้ก็จะมาทำคลิปเพาะปลาป่ากีตาร์ด้วยนะ กีตาร์เป็นยังไงนี่ครับ มันเป็นปลาที่เพาะยากที่สุดเลยนะกีตาร์ตั้งแต่ผมเพาะมานะ ลายไทยว่ายากกีตาร์ยากกว่า ผมจะเพาะทั้งหมดกี่คู่มาดูกันครับ วันนี้เพาะเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็เข้าสู่ EP ที่32แล้วนะวันนี้ผมได้ที่ผมบอกไปว่าผมจะเพาะปลานะหน้าฝนนะ มันเพาะง่ายจริงๆเพื่อนๆผมเพาะ24คู่เลยนี่ไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอันนี้ผมก็ทะลึ่งปลาป่าเพาะในนี้ด้วย <laughs> ไม่เคยเพาะในนี้นอกจากเพาะจากลังโฟมอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ขอพี่เลนหน่อยนะ ปลาป่า3คู่นะ3คู่เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับเป็นมหาชัยอันนี้ แล้วก็กีตาร์แล้วก็ลายไทยสีเขียวนะ ขอปิดก่อนนะครับ ปิดที่ปิดนี่ไม่ให้มันโดดนะครับปลาป่ามันชอบโดดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแฟนซีนะครับ แฟนซีผมจะเพาะในขันนะปกติตามปกติเลยนะไหนนะเพาะในขันแบบที่เห็นนะครับ ก็เพาะง่ายครับแฟนซี นี่ มีหูช้าง ทั้งหมด5คู่ marble 4คู่แล้วก็เป็น red copper 2คู่ yellow copper 2คู่ แล้วก็เป็น black star มุกทอง1คู่ cartail 1คู่นะแล้วก็อะไรอีกแล้วพวกกาแล็กซี่ นี่ นะครับ นี่ปลาได้พร้อมๆกันแล้วครับ ก็เรานี่ผมจะใช้เป็นกระเบื้องปิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ปิดถามว่าปิดทำไมไม่ให้มันโดดนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พันธุ์แน่ครับเนี่ยปิดจะปิดประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ไม่เคยดู ใส่เมื่อกี้ก็วอร์ดไปละ <laughs> เราไล่ปิดกันก่อนนะครับ การเพาะในขันเพาะง่ายนะครับสำหรับคนที่รอแจก 5,000 ซับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจ้งว่าแจกอะไรมั่งและกติกาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอาจจะทำก่อนที่ครบ 5,000 เพื่อแจ้งสมาชิก AFC ให้รู้ว่าผมจะมีกติกายังไงนะครับ แจกฟรีทั้งหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นเกมกันนะครับแต่ว่าแล้วก็อาจจะมีแจกประจำเดือนนะครับ ทุกเดือนนะ เดี๋ยวผมขอตัวไล่ปิดแป๊บนะครับ เพาะง่ายนะเพื่อนๆปลาหน้านี้ฝนมันตกทุกวันเลย ตอนเพาะสนุกครับเดี๋ยวตอนที่ว่า <laughs> ต้องแยกเลี้ยงนะโอ้โหน้ำตาตึมเลย อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวปิดก่อนนะครับปิดเสร็จเดี๋ยวเขามาดูกัน นี่ทีนี้ผมก็ได้ไล่ปิดแล้วนะครับ ที่ปิดเพราะว่าผมต้องเปิดไฟเวลาให้อาหารนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับว่าให้เยอะให้น้อย <coughs> ถามว่าเทคนิคการ ที่ผม จะเอาตัวเมียออกผมจะทิ้งไว้อย่างเงี้ย3 วันนะครับ 2 ถึง 3 วันนะ จะเปิดดูตอนกลางคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจยาเหลืองผงชนิดผงก็ทักมาได้ตลอดนะครับ มาครับอันนี้ก็เข้าสู่วันที่2ที่ผมปล่อยรัดแล้วนะ ก็เรามาดูกันเลยว่าเราได้ไข่ไหม โอเคครับ จะเปิดคู่แรกเลยนะ ทีเด็ดความหวังผมเลยผมจะเปิดคู่ดูคู่แรกเลย ไข่บานเลยครับ เรามาดูไข่ มี400-500นะข้อนี้ เราเก็บ นี่พอครับ เรามาเก็บคอกสอง ไอ้พวกนี้ผมเช็คแล้วนะไม่มีนะ เก็บคอกนี้ต่อครับ เพียบเลยครับ นี่ เป็น yellow cop ผมตีเอาให้เข้มให้ cop เข้มกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีครับ ไม่มีเช่นกันครับ โอ้นี่เพียบเลยครับมาเบิ้ลนะ ต้องมีอีกดีครับ โล่งโจ้งฮะ นี่ก็ได้บางๆฮะ ยังไม่เอาออกงั้น นี่ก็ไข่แน่นเลยฮะ เห็นไหม ไข่แม่งแน่นเลย สองหางนะฮะ เก็บครับ สรุปได้แค่3นะครับ ลายไทยได้ยัง ลายไทยก็ยังฮะ เอา ดุเกิน ได้ไข่แล้วนะครับมหาชัยแต่ปล่อยไว้เพราะว่าผมต้องการ2ฝัก กีตาร์อ้าวกีตาร์ไม่เจอตัวเมีย เนี่ยโดดไปแล้วชิบหาย เย็บแม่ เลี้ยงดีๆไม่ชอบนะฮะ โอเคงั้นได้4คู่แล้วก็มหาชัยหน่อยนี้ยังไม่พอนะครับ นี่ข้อคิดเด็ดผม วันที่2นะครับ นี่ตัวเด็ด ดำมุกทองมาเลยโอเคงั้นเดี๋ยว วันที่4ที่5เดี๋ยวผมมาอัพให้ดูแต่ผมจะปล่อยทิ้งไว้อีก2วันครับเพราะปลาบางคู่มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่โอเคครับ อันนี้ก็เข้าสู่ ไอ ผมได้ทิ้งเอาระยะ2วันไว้แล้วนะหลังจากที่เราเช็คแล้วได้ไข่แค่ไม่กี่คอกนะครับเราก็มาดูกันอีกทีนึง ว่าจะได้ไหม และไทยอดนะครับต้องเพาะรังโฟมจริงๆผมไม่เคยเพาะปลาป่าในนี้เลย มีมหาชัยนะครับที่ได้ตัวนะ เนี่ยครับ เห็นตัวไหม ผมก็จะปล่อยแม่มันด้วยเลี้ยงอยู่ในเนี้ยนะครับ ปลาป่าผมไม่ค่อยนี่นะครับไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่อง ว่ารัดรอบเดียวต้องออกเพราะปลาป่าจะมีสัญชาตญาณตอนมันอยู่ในธรรมชาติมันไม่มีการที่ว่ารัดแล้ว เอาตัวออกไม่มีใครมาคอยตักพวกมันออกในป่าแน่นอนครับ ผมขอเปิดไฟแป๊บนะ สำหรับท่านที่จะเข้ามาในฟาร์ม นัดก่อนนะครับ ปลาก็รอกินอาหารเพียบเลยครับ <laughs> อันนี้ก็ได้ตัวเพียบเลยครับผมยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย ดวงของผมนะ <laughs> เอาออกก่อนนะครับโหตัวบานเลย เนี่ยสภาพเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่รู้ว่าโฟกัสไหมเดี๋ยวผม ถ่ายมือเดียวนะครับ อ่ะ เนี่ยสภาพเนี้ยนะครับ ไม่กี่วันก็เทได้แล้วเดี๋ยวผมต้องฟังอย่างนี้นะพวกที่เช็คแล้วนะครับที่ได้ตัวแล้วนะ เนี่ยให้รู้ให้เพื่อนๆรู้เลยหน้าฝนเพาะง่ายจริงๆครับ อ่ะนี่มาเบิ้ลปลาเล็กอดนะครับ ไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้อดเหมือนกันนะ yellow นะ โอ้ยคอกที่หวังๆอดหลายคอกเหมือนกันนะ อันนี้ Black Star ก็อดครับ โห วันนี้เป็นตัวบานแล้วครับ สภาพนี้เทได้แล้วครับ เราต้องเอาพ่อปลาออก แต่ว่า <laughs> อันนี้เราต้องเทแล้วครับ เดี๋ยวเราเปิดไปงี้ก่อน อันนี้ น่าจะเริ่มรัดอยู่นะครับยังไม่เอาออก อ้าว เพลงมา <laughs> กัดตัวผู้ตายห่าเลยครับ โอ้อันนี้ได้ตัวบานแล้วครับ เอาออกเอาออกเอาออก เอาตัวเมียออกนะครับ นี่ ต้องเทเหมือนกันนะครับนั่น โอ้เพียบเลยครับเพื่อนเห็นไหม <laughs> โอ้ดู เปิดทิ้งฟองที ผมสังเกตปลามันเป็นเหมือนคนนะบางทีมันอยู่ที่แคบอยู่ที่มืดมันไม่รัดให้เราก็มีนะครับนี่ ไอ้คู่เนี้ยผมลองนอนดูนะไอ้นั่งดูนานแล้ว หูช้างผมเล็กไปนะครับยังรัดไม่ได้ ยังไม่มีวอร์ดยังไม่มีอะไรกับเขาเลย มาดูอันนี้มั่ง โอ้ยเล็กอยู่นะครับ Black Star มุกทองนะไว้อย่างนี้แหละ นับวันไว้ด้วย เนี่ยหูช้างไม่เคยได้กับเขาเลยเนี่ย 4-5 คู่มันเล็กนะครับ เนี่ย เล็กๆนั้นเลย ดูนี่ดีกว่า ปลา อันนี้มาเบิ้ลข้องนี้ อันนี้ข้องนี้ต้องเทแล้วนะครับ เราเอานี่ออกเลย อันไหนต้องเทเราเอาออกเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัวยังไม่ได้ไข่ โหได้หลายคู่เหมือนกันเนี่ย มีไข่ให้บางๆเองเพิ่งจะเริ่มรัด อันนี้ก็มีไข่แล้วนะ ไข่พร้อม Black Star มุกทองอันนู้นนะครับก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ อันนี้วันศุกร์เดี๋ยวลูกปลาจะเริ่มออกวอร์ดแต่ว่าหางมันจะตัวมันจะตั้งอย่างนี้ครับรอมันอยู่แต่ว่ายน้ำประมาณเนี้ย มันจะเทได้แล้วย้ายได้แล้ว อ๋ออันนี้ลืมใส่ตัวเมียโอ้ผมพลาดเลยโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราต้องเท3คู่แล้วได้ไข่อีกเพียบเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันวันอื่นนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเทลูกโกนะครับ ถามว่าเยอะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งให้ครับ อาหารช่วงนี้ก็ผมก็จะ เป็น หน้าฝนนะ ในโพลามผมซื้อมาเนี่ยครับ โลฝา40 บาทถูกมากครับ โอเคงั้นผมขอตัวให้อาหารปลาก่อนนะครับ มาอันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ ก็ไล่เช็คปลานะครับที่เรารัดไว้แล้ว ว่ามัน มีอะไรมั่ง EP ต่อไปผมจะพูดเรื่องการน้ำเลี้ยงนะครับว่าปลา ไหลเข้าไหลออกจะต้องใช้น้ำเลี้ยงแบบไหนนะครับสมควรใส่น้ำหมักหรือไม่นะ ไม่ใช่ปลาทุกชนิดจะใช้น้ำหมักได้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เหตุการณ์และช็อกครับ มีเหตุการณ์กินไข่กันนิดหน่อยนะฮะ น่าจะถ่ายคลิปไปด้วยแล้วมันก็ตื่นนะ ดูแล้วนะครับ ผมเอาออกเลยดีกว่า อึ๊บ คอกลงหวังนี่จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะผม โอเค ออกไปก่อน เหลือเยอะไหม เหลือก็ไม่ค่อยเยอะมากนะฮะ เหลือแค่รู้ว่าเป็นลูกปลา <laughs> ผมจะไว้อย่างเงี้ยนะครับ จะพูดเดี๋ยว EP ที่ต่อไปนะผมจะพูดเรื่องน้ำเลี้ยงว่าน้ำเลี้ยงจะสมควรเป็นแบบไหนนะฮะนี่ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเรื่องการเพาะอะไรผมได้ทำไว้ลงไว้หมดแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูหน่อยดีกว่า ว่าได้เยอะไหม หมาชัย เป็นไงโหเพียบเลย ก็ไว้งี้ก่อนเลย หมาชัยเยอะนะฮะ เพื่อนๆดู หน้าฝนมันจะดีอย่างเงี้ยครับ ปลาพร้อมไม่พร้อมมันก่อบอดหมดละ อันตัวนี้เทเลย สองหาง หูช้างผมไม่นี่นะ เล็กนะปลาเล็กนะ อีกสักครึ่งเดือนน่าจะโอเคกว่านี้ โอเค งั้นก็ไปแล้วครับจบคลิปแล้วครับ รอดู EP น้ำเลี้ยงว่าเป็นไงดีวะ